สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีครับคุณธีระครับ
สวัสดีครับคุณ krisana
วันนี้อังคารที่ 10 มีนาคมก็มาชมกันต่อนะครับ คุณธีระครับ
ครับ
ต่อจากเมื่อวานนี้กับกิจกรรม ทูตพบฑูตครั้งที่ 2 ท่านเอกอัครราชทูตไทยไม่ใช่สิครับ เอกอัครราชทูต denmark ประจำประเทศไทย
<laughs>
กับทูตอารยสถาปัตย์ไทย นี่นะครับ
ที่บ้านท่านทูต
ที่บ้านท่านทูตสาทรซอย1
เป็นทั้งที่ทำงานและที่บ้านอยู่ใน
ใช่ครับ
อาณาบริเวณเดียวกัน
ถูกต้องเลยครับ ก็เพื่อร่วมกันรณรงค์สร้างสรรค์ให้เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองอารยสถาปัตย์ทุกพื้นที่สะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรม
ทั่วถึงเท่าเทียม
เท่าเทียม นี่สโลแกนนานาชาติเลยนะครับ
ครับ
ก็มาร่วมกันนะครับไทย denmark นะครับขับเคลื่อนรวมพลังสร้างสรรค์เมืองไทย ให้เป็นเมืองอารยสถาปัตย์เทียบชั้นประเทศมหาอำนาจต่างๆ ทั่วโลกครับ
สะดวก
สะดวก
ปลอดภัย
ปลอดภัย
ทันสมัย
ทันสมัย
เป็นธรรม
เป็นธรรม
ทั่วถึง
ทั่วถึง
เท่าเทียม
เท่าเทียม
About importance of universal design.
ทาง denmark นี้มีสวัสดิการแบบไหนยังไงบ้าง แล้วคนพิการสามารถดำรงชีวิตของเขาเองในสังคมอย่างไร
I never heard of the word universal design before meeting him. So even though I think now is far from perfect.
For this year, we will move to for Health Temple to improve because it's a public. We can move the universal design quickly.
I feel, if I should start with what I feel, I feel very good. I think we have had a great session.
พยายามทำให้เสียงของเราเนี่ยดังขึ้นนะคะ คือช่วยในสิ่งที่เราช่วยได้นะคะ
I met her in the club down in Soho. She walked up to me
โอ้ท่านทูตเป็นกันเองมากนะ
นะ โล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 
ใจดีมากเลย <laughs>
เพลงหากินท่านทูตนะครับเพลงนี้
ใจดีนะ
ดีโอ้ครบเครื่องเลยนะ
เออ
Beautiful Sunday ที่ผ่านมา
อืม
เมื่อวันซืนนี้เองนะครับ
ฮะ
ก็ท่านทูตก็เนี่ยฮะให้ความกรุณาพวกเรามากแล้วก็นี่ฮะพบปะกันแล้วก็เนี่ยทานอาหารกัน
ครับ
สนุกร่วมกัน แลกเปลี่ยนความคิดมุมมองร่วมกันเหมือนกับดุจประดังประดุจญาติเลยครับ
อ๋อ นี่ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็ตั้งแต่บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงไปถึงนู่น4 โมงครับ
โอ้โห
ก็เนี่ยครับเพราะว่าท่านทูตนอกจากจะปิดท้ายด้วยอาหาร denmark ชั้นเยี่ยมเลยนะครับ
เลี้ยงเด็กๆเลยเหรอฮะ
เลี้ยงเด็กๆและผู้ใหญ่ด้วยนะครับนี่นะครับเยาวชนทูตอารยสถาปัตย์นะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเสียงดนตรีเสียงเพลงจากท่านทูต
เออ อ๋อ
นี่ครับโอ้โหท่านทูตก็โซโล่เดียวนะฮะเล่นกีตาร์เองร้องเองนะฮะสองเพลงรวดนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
โอ้โห
จนมาดามต้องบอกว่าท่านทูตค้าทานอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวจะเป็นลม <laughs> และเด็กๆก็ชอบกันมาก
เออ <laughs> เออท่านทูตนี่ใจดีมากนะเป็นกันเองมากเลยโอ้โห
ใช่ใช่ คืออย่างที่บอกคุณจิระครับฝรั่งโดยเฉพาะยุโรปเนี่ยเขาเป็นชนชาติที่สนใจใส่ใจเรื่องสวัสดิการสังคม โดยเฉพาะเรื่องของ
อืม
friendly design การออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทุกคนเนี่ยนะครับทุกวัยทุกสภาพร่างกาย
อืม
ก็คืออารยสถาปัตย์เนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นการออกแบบของคนที่ประเสริฐแล้วเจริญแล้วเป็นผู้มีจิตใจสูง
อืม
คิดถึงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ว่าถ้าเกิดตึกอาคารมีแต่บันไดเนี่ยแล้วคนแก่คนเฒ่าคนป่วยคนเจ็บคนสุขภาพขาไม่ดีตำรวจทหารผ่านศึกหรือคนพิการเนี่ยเขาจะขึ้นยังไงจะลงยังไง
อืม
นี่ครับที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์
ครับ
คนที่คิดถึงคนอื่นนะหลุดไปจากตัวเอง เพราะตัวเองเดินได้สุขภาพปกติใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการจะหาคนที่คิด หลุดไปจากตัวเองเนี่ยคิดถึงคนอื่นให้มากกว่าตัวเองเนี่ยในการออกแบบเนี่ย ผมถือว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจสูงส่ง
อ่า
เป็นพระโพธิสัตว์ เป็นผู้ประเสริฐแล้วเจริญแล้วที่เรียกว่าอารยสถาปัตย์คือนี่แหละครับ
คิด คิดเผื่อคนอื่นเลย
ถูกต้องครับ
เออ
และฝรั่งยุโรปอย่างเช่นท่านทูต denmark เนี่ยท่านเข้าใจเรื่องนี้แจ่มแจ้งชัดเจน
ครับ
ท่านรู้ว่า ไม่ทำวันนี้วันข้างหน้าก็ต้องทำอยู่ดี
อืม
นะท่านจึง ลงมาร่วมกับทูตอารยสถาปัตย์มาทำทุกอย่างนี่ก็มาให้แง่คิดมุมมองในแง่ของฝรั่งในแง่ของทูตเนี่ย
ครับ
บทบาทหน้าที่การรณรงค์สาระประเด็นจะต้องทำยังไง
อืม
ท่านทูตยังฝากความหวังว่าถ้าพวกเราร่วมมือร่วมแรงกันแบบนี้ เราจะนำพาเมืองไทยของเราเนี่ยไปสู่ความเป็นชาติผู้นำอารยสถาปัตย์แห่งประชาคมอาเซียนได้อย่างแน่นอน
อืม
นี่นะครับ หลังจากที่ท่านทูตได้ติวเข้มแล้วนะครับลองไปฟังน้องๆเยาวชนหน่อยดีไหมครับว่าแต่ละคนที่เข้ามาร่วมเสวนากับท่านทูตทูตพบทูตครั้งนี้เนี่ย
ครับ
จะได้อะไรกันไปบ้าง
ครับ
นะครับเชิญครับ
ได้มาพูดคุยกันมากมายเกี่ยวกับอารยสถาปัตย์ทั้งของประเทศไทยนะคะแล้วก็ของประเทศ denmark ด้วย
ใช่ค่ะเรียกได้ว่ามีความรู้เยอะมากมายเลยนะคะคือถ้าไม่ได้มาบ้านทูตวันนี้นะคะเราก็ไม่มีทางได้รู้เลยว่าที่ประเทศ denmark อะค่ะเขาเจริญก้าวหน้ามากแค่ไหนเกี่ยวกับเรื่องอารยสถาปัตย์นะคะวันนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดโลกกว้างให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น
ในวันนี้นะคะที่เราได้พูดคุยกับท่านทูตนะคะเหมือนกับว่าเรามองเห็นทางนะคะในการจะขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ในประเทศไทยด้วยนะคะและอีกอย่างก็คือ วันนี้ท่านทูตก็ได้ร้องเพลงให้พวกเราฟังด้วยนะคะร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์ถือว่าโอ้โหเป็นอะไรที่ special มากๆพิเศษมากๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
พวกเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายสามารถนำไปพัฒนาต่อไปได้แน่นอนค่ะ
พอได้คุยกับท่านทูตใช่ไหมคะก็ได้มีโอกาสไป denmark ค่ะแล้วก็ได้คุยกับท่านทูตท่านทูตน่ารักมากเลยค่ะ สถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็จะแตกต่างจากเมืองไทย บางสถานที่จะสำคัญนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่ denmark แต่ว่าบางอย่างก็จะแตกต่างจากเมืองไทยที่ยังไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ
ค่ะเราก็จะนำความรู้ที่เราได้ในวันนี้นะคะมาขับเคลื่อนนะคะให้ประเทศไทยของเราเนี่ย มีอารยสถาปัตย์ที่ ดีก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
อยากให้คนเขาเรียกว่าทุกเพศทุกวัยนะครับว่า จะไม่ว่าจะเด็กหรือวัยรุ่นนะครับมาร่วมกันเขาเรียกว่าเป็น ทูตยสถาปัตย์ร่วมทำกันได้ครับ
นี่ทูตอารยสถาปัตย์
ใช่ครับได้ฟังความคิดมุมมองของเยาวชนผู้เป็นอนาคตและความหวังของชาตินี่ก็ใช่ไหมรู้สึกคึกคักและมีความหวังมีพลังเขานี่แหละครับที่จะมาช่วยกันขับเคลื่อนพัฒนาสร้างสรรค์ประเทศชาติ ต่อจากนี้ไปด้วยถูกไหมครับโดยเฉพาะเรื่องของ Friendly Design อารยสถาปัตย์ นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรม Beautiful Sunday
ครับ
ทูตพบทูตที่มีสาระคุณค่าแล้วก็สีสันความสนุกสนานครบเครื่องเลยนะครับ
ต้องขอบคุณท่านทูตด้วยนะ
ใช่ครับ
ท่านทูต denmark
ตอนนี้ท่านทูตคงไม่ได้ชมนะครับเพราะว่าท่านทูตอยู่โมร็อกโก
อ้าว
ก็เสร็จงานแล้ววันอาทิตย์ตอนเช้าท่านทูตก็ต้องรีบบินไปโมร็อกโก ไปงานประชุมแล้วก็ไป denmark ด้วยมั้งฮะไปประมาณ1สัปดาห์กว่าๆก็จะกลับมานู่นอาทิตย์หน้านู่นเลยครับ นั่นแหละครับ
ครับภริยาท่านไปด้วย
ไปด้วยครับแต่เดี๋ยวส่ง YouTube ไปให้ดูฮะ พอดูได้ทั่วโลกเลย YouTube เนี่ยตุ๊กตุ๊กนี่นะฮะ
ครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ